ดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูพันธุ์ตุลากันค่ะ วันนี้ก็มาเก็บพริกด้วยค่ะพี่น้อง มาเก็บพริกน้ำกันค่ะ คุมพันธุ์ก็ที่เก็บเบิร์ดนี่แหละค่ะ แดงๆเนี่ย เอากระตามาเก็บ มาเด้อค่ะพี่น้องมาเก็บพริกน้ำกัน นี่ค่ะเหลืองๆเนี่ยเก็บเอาให้หมดเลยนี่ นี่ค่ะ เป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ มื้อนี้เก็บพริกแล้วแล้วก็ว่าจะไปเสียหญ้ามันจากน้อย ถ้าได้จากเล็กจากน้อยค่ะพี่น้องกูรีดเอาขาตั้งมาตั้งได้เลยค่ะ วันนี้เอาขาตั้งกล้องมาด้วยค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องมาเก็บบักพริกน้ำคูมพันเด้อค่ะ เด้อ ครูเรียกเป็นตากล้องค่ะ ขาตั้งกล้องตั้งบ่อยู่ล้มแหงหลายมือเนี่ย เราก็เลยได้ เป็นตากล้องให้ครูพัน วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ ปลูกบักพริกไว้กินพี่น้องเราบ่ต้องได้ไป ซื้อ ปลูกบักพริกกิน เป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ พอมีพออยู่พอกินค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ได้หลายหน่วยเติบแล้วค่ะ เอาเดี๋ยว อยากอายพี่น้องเนาะมันบ่ทันได้หลาย เดี๋ยวครูพันเก็บก่อนครูเรียกไม่สวัสดี FC แล้วคะ
ครับ สวัสดีครับตำรวจตุลาการครับผม ตากล้องเหมือนเดิมครับ
เป็นตากล้อง <laughs> ไปไหนไม่ได้ต้องเป็นตากล้อง
พื้นที่ไม่เรียบครับพี่น้องตั้งขากล้องไม่ได้ก็เลยต้องได้จับ
มาทางพี่มาทางพี่อุ้ยดกหยับยาง เพี่ย โอ้เขาเอาเฟืองมาใส่นะ คุมดิน เอาหญ้าเอาเฟืองมาใส่คุมดินค่ะพี่น้อง ตามมาค่ะ ตากล้องตามมาค่ะ
เก็บพริกก็จะว่าจะลดน้ำครับพี่น้อง
โอ้มีความสุขไรค่ะ พี่น้องเอ้ยพี่น้องครูคำพันธ์มีความสุขไรเกษียณเรียบร้อยแล้วก็ มีความสุขมากเลยค่ะ มาใช้ชีวิต ตามไร่ตามนาตามสวน สบายสบายค่ะพี่น้องแต่ว่าก็ต้องรับผิดชอบ ดูแลคุณพ่อคุณแม่พาคุณพ่อไปหาหมอ ทำกับข้าวกับปลาให้คุณพ่อคุณแม่ทานค่ะ ได้มาดูแลคุณพ่อคุณแม่เต็มโตแล้วค่ะ พี่น้องดีใจหลายค่ะ มีความสุขที่สุดเลยค่ะ ตอนเช้าก็ได้ แล่นออกกำลังกายค่ะพี่น้อง แล่นออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ครูฤทธิ์ได้วิ่งไหมคะ
ไม่ได้วิ่งครับภารกิจ
<laughs> ครูฤทธิ์บ่ได้แล่นค่ะพี่น้อง กุมพันนี่ได้แล่นก่อนมาเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดกับข้าวแล้วก็ ไปตักบาตรหน้าบ้านค่ะพี่น้อง ได้บุญกุศลนำกันเด้อค่ะเด้อ บุญกุศลก็ส่งให้คุณสำริดตุลากันคุณสามี พ่องามชมชื่นแม่แช่มชมชื่นครอบครัวครูอำพันธ์แล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ ที่ครูอำพันธ์ทำบุญตักบาตรตอนเช้าทุกวันนะคะ ส่งผลให้ FC ทุกท่านประสบความสำเร็จ ในการทำงาน เดินทางไปแห่งผลตำบลใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยทุกท่านทุกท่านค่ะทุกหนทุกแห่งค่ะที่ไปก็ขอให้ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ เราจะต้องมีวินัยค่ะมีวินัยมีความรับผิดชอบ ว่าเราจะต้อง ตั้งใจแล้วว่าจะต้อง ตักบาตรตอนเช้าทำกับข้าวกับปลาใส่บาตรตักบาตรทุกวัน อ้ายไปแล้วค่ะพี่น้อง คือที่ใส่บ่ได้แล้วค่ะ หมวกอะ มันลมแห้งแห้ง ลมแรงมากเลยค่ะ จะแห้งหลายเจ้าที่เจ้าทาง พอดีพองามนะคะ ลมแห้งไหลพัดหมวกปิวเบิดพี่น้อง
รอบนี้ก็เยอะเหมือนรอบก่อนที่ พากันมาเก็บครับพี่น้องเพราะว่า น้องเพิ่งเก็บไปเมื่อวันก่อน รอบนี้
ก็ต้องเก็บเรื่อยๆค่ะ เก็บเรื่อยๆ 2-3 วันเก็บที ก็เก็บไปใส่ตู้เย็นไว้ด้วยแล้วไปตากแดดไปตากแดดน้ำค่ะพี่น้อง เอาไปตากแดดน้ำ
เผ็ดมากเลยครับพี่น้องพริกน้องสาวครูพันธุ์เป็นคนปลูกไว้ ประเภทเผ็ดเนี่ยสุดๆเลย
ก็อัดให้ FC เราดู ประมาณคลิปละ9 นาทีเด้อค่ะพี่น้อง9 นาที มาเด้อค่ะมาเก็บพริกน้ำกัน โอ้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  ล่มได้ค่ะมาทางนี้คุณฤทธิ์ ไปทางนั้นไปทางนั้น โอ้มีลวดนะ มีลวดขึงพร้อมได้ค่ะ คุณบันก็จะเก็บ ตัวเหลืองๆนี่ก็จะเก็บหมดเลยค่ะ มีความสุขหลายพี่น้อง ได้มาอยู่น้ำไห้น้ำนาน้ำสวน สุดยอดเลยค่ะ เก็บพริกน้ำกันได้ค่ะพี่น้อง ค่ะ ครูฤทธิ์ก็เก็บช่วยค่ะนี่ค่ะ เก็บหลายรุ่นแล้วเด้ค่ะพี่น้องเนี่ย เก็บหลายรุ่นแล้วได้ตากแดด ตากแดดไว้เฮ็ดกิน ถ้าเราไม่มีพริกสดเราก็ พริกแห้งสามารถกินได้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินแซ่บคือกันเด้ค่ะพี่น้อง เอาไปตากแห้งไว้ นี่ค่ะ ได้หลายเติบแล้วค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันเบิ้งค่ะคุณฤทธิ์ได้หลายป่ะค่ะ
ว้าเยอะแล้ว
สู้ๆค่ะ มื้อนี้เย็นสวยๆบ่แดดบ่ฮ้อนเลยมื้อนี้ เย็นเย็น ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ